โอเคพี่น้องเนาะ สบายดี
มาในเด้อเพราะว่าอันมื้ออื่นน่ะแล้วสิเอาไปชงดอกแล้วสิไปชง
ประมาณจักโมงพากระจาดสิมาฮอด
ประมาณ 10 โมง 8 แผ่น
ยังแต่ไม่พาเอ้ยยังแต่ไม่เหี้ย
8 แผ่นแล้ววะ
แม่น8 แผ่น
ประมาณบ่เกินเที่ยงหรอก
บ่เกินเที่ยงก็พอดีแล้วเฮาแล้วเนาะอันนี้เนาะเฮาใช้ไม้อย่างแล้ว
บ่เกินเที่ยง
บ่ให้กายเที่ยงเนาะอ้ายเนาะ
เออได้เลย
เพราะว่าจะเฮาเอาขึ้นแล้วก็จะได้มุงแล้วก็จะแอมเลยนะ จ่ายเงินเพิ่นบ่แพทย์เพิ่นก็พาเมื่อยามฝนตก
ยากทางเมื่อพอพูดได้ดิ
ข้อนี้แหละผลรถจักรลาวรถฮุนไดบ่ยาก
รถฮุนไดก็โอ้ยเบนข้างบ่มีก็เปียกคือเก่า
พอรถแขกจ่ายเงินค่าไม้ก้อนโต
อ๋อเงินก้อนโตพี่น้องนี่ครับเป็นปึกเป็นปึกนี่ครับพี่น้องอ๋อพอแพทย์ พอลูกแพทย์
พายไว้ทากระตึบอยู่
เงินหลาย เป็นตึ๊บเป็นตึ๊บเป็นตับเป็นตับพี่น้อง
บ่ได้มีไป50บ่พอแพทย์ยืมก่อนนี่
อึดเหลือไป50
จัดโอ้อึดหลายดีฮะ
เงินบ่เบาลิมีตั้งแต่ใบ50
เนาะ
สองสามใบนี่แหละ
เอาสบายหนึงบ่
นับ
นับก่อนเด้อนับก่อนเด้อ
เรือช่วงเนาะ
มันเดือดจังชง
กันไกลแล้วเลยบ่
ทางการเลยส่งคืนคันบ่พอแล้วถามเอาแม่นบ่พอแพทย์
แม่น
พอละเมื่อเลยก็ได้
โอ้ยเจ้ให้ทางนั้นเนาะ
เห็นกันเฮียอีกแล้วปกติว่า
เป็นโทษนะเจ้าเพิ่นบ่ได้เชื่อได้เนาะ
โอ้ยเราไปกินเบียร์แล้วเหรอวะ
คนในเฮานับ
ทงมือนับก็เป็นเนาะ
โอเคแล้วบ่
แซ่บอีหลีเนาะ
แซ่บเลย
โอเคแล้วบ่เงินน่ะครบแล้วบ่
โอเคเนาะ
ครบแล้วครบแล้ว
หนึ่ง
เบิ่งทัดทางเขา
1,050,000
1 ล้านครับ
เอ้ย3,050,000
เจ้าเว้าวัดไหนเดียวเนี่ย
ประตูได้อพ่อลุง
ญาติหมู่
แม่น
ว่าว่าเพิ่นจ่ายเงินหลายเพิ่นก็ได้เว้าน้อยพอแพทย์
เอิ้นเจ้ามาเฮ็ดแต่เช้าก็ได้ ไม้มาครบแล้วเนาะ
มันซีฟู้ดนะมัน
พอได้กินเรียบร้อย
เด้อเด้อนี่กลับก่อนเด้อนี่เด้อ
สักแสนหนึ่ง 200,000 100,000
โดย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 
คือกินเรียบร้อยเนาะแก้นี่
อืม
มาแต่เช้าก่อนทุกเจ้าอยู่ดอก
โดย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 
มาแต่เช้าแล้วเพื่อ
โดยเอาพี่น้องเอ้ยโฟ
เอาเดี๋ยวถ้าเปิดทุกคลิปแล้วจะว่ากัน
แม่นนะจังหวะพ่อนะ
มาที่เมื่อก่อนก็ได้ ลูก
พอรู้เอาเดี๋ยวก่อน
ฮะ เมื่อก่อนก็ได้เดี๋ยว
คุณคอยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อแล้ว
ต่อ2 นาทีจะบอก
แม่
ต่อกันแล้วใช่ไหม
ตอกแล้ว
ตอกรถตอกรถไป ตอกรถ
ตอกอีกก้อนจะหน่อยเนาะนี่นี่นี่
ตอกก็ได้ที่ได้นะ
ตอกย่ามันล่มเหมือนนะพ่อลุง เด้ตะปูกินนี่เขาตอกไว้เขาย่ามันล่มเหมือนนะ ตั้งไว้มันล่มพัดเนี่ยมันโง่ยล่มเลยสะ
เครื่องไว้ในส่วนกรรมที
เขาขนาดไว้เป็นได
ปูย่าน
เออเออใช้ผ้าอะไรมาตอกมานี่ใส่ตอกบโดนดอก เอาวะ
สังกะสีก็ไว้นี่หวะ
ไว้นี่ล่ะสังกะสีฮะ พ่อบ่เทิดเรานอนอยู่นี่เด้ ไม่ต่อกันนี่เด้พี่น้องเอ้ย
นี่บ่มันบ่ลง
แม่นแม่นแม่นพะลุงนี่หั่นล่ะ
จะเบิ่งเส้นรถเนาะ
เบิ่งเส้นเลย แม่นเส้นนะอยู่หลัง ไม้มันนั่นจะซื้อ มันสีนี่ซื่อๆแต่ว่ามันเป็นไม้แก่นอยู่แข็ง ของเจ้าพันธุ์นี่ก็ได้ผู้
ว่าล้ม
ไม้น่ะคักไม้น่ะงาม
สมราคานะ
สมราคาอยู่ได้
สมราคาเป็นแสนที่อยากได้ไปนี่เมื่อเฮ็ดเรือนนี่ชานเพิ่น
จะได้เหรอ
ไปซื้อไม้ไว้นี่เดี๋ยวมาตีเพดานเพิ่น
เออคักได้แล้วนี่
มันแม่นมันตุงแล้วมันเพดานมันก็ซื้อ
ไม่ได้แบบเนาะ
นะครับต้องเบ็ดต้องเราอีก
ต้องเราบ่ต้องอันนั้น มันได้แบบไปเลย
ไม้48
ไม่ได้แบบเขาอยู่
แม่น
แป้นงาม
ย่อขึ้นเลยบ่พ่อลุงมาตอกเลยเนาะ
ตอกเลย
มาสิจับส่วนนี้ เอ๊บ เขาอย่ามันล่มอะนะ แม่ตอกครึ่งไว้ก่อน มันขนาดไว้เด้
ก็ย่อครั้งนั้นเขาก็สิตอกครั้งนี้ปูเก่าบ่หรือปูใหม่
ได้อยู่ได้อยู่
ปูใหม่บ่
ได้อยู่
เออ ล้มบ่ทั้งนั้น
ได้บ่บ่ลิ
มันขีดมันยำเพียงเขาขีด
โอเคยังเนาะ
ได้บ่
บ่ล้มบ่ล้ม
เฮ้ย
บ่ล้มตัวใดไม้ผ้าอยู่กองไม้พุ่น
เอาลงอีกก่อนเอาลงอีกก่อน
เดี๋ยวนะมาใหม่โอเค
เปิดไปบ่ได้เลยนี่
บูรณาพระเพชร
ไปใช้ เอาลง
ขึ้นมา
ลงก่อนนะพ่อลุง
โอ้ยังบ่ล้มเนาะ
ลงแล้วบนลุงนะเจ้า
โอ้พุ่น เออเรื่อง เออ เพราะมันน้อย
โอเค ใช่บ่ลุง
จุดไปเพียงขีดรถเออ
มันกายขีดได้นี่
ฮะ
ไปเจ้าอีก
ได้บ่พอดีบ่
มันไม่อยากลมนะพ่อลุงนะ
บ่ล้มอีก ต่อเขาบ่ได้บ่
เดี๋ยวโอเค
ได้บ่
ได้แล้วต่อรถ
โอ้ยบ่อย่างนี้
ขึ้น ข้าวอะไรขึ้น ขึ้นไว้ก่อนเนาะ
เย้ อันนี้ได้พอลุง
เออยามันออก
ต่อกันหนึ่งก้อนแล้ววะ ต่อกันหนึ่งก้อนจับเหลี่ยมหนึ่งก้อนอย่างละเหลี่ยมไม่ได้เอาเอ็นง่ายเนาะ เอาวางนะ
ดึงของพี่แล้วคือแล้ว
เมียน
ไม่ต่ำ
เอาก้อนออกก้อน
ขอบใจเด้อขอบใจผู้เอามาให้เด้อ ขอบใจเด้อผู้อันป้าบอส
เออได้แล้วสองนี้
ขอบใจป้าบอสผู้คอยเอามาให้เด้อว่ะ
เสายังใกล้อยู่ นี่เสายังใกล้อยู่
ต้องถากได้ปรุงเลย
คือว่าบ่ลงเนาะ
ถากบ่ มันบ่ลงจักหน่อยถากเสา
ยังลงปะ
คิดปีล่ำซาปีล่ำจะเห็นโอ่งมายามมังย่ามมาเข่าเล่าจะเห็นเจ้าถึงเดียว
ยังไปอีกปรุง จะจับเพิ่งพูด
ข่อยได้บ่ไปได้ข่อยอยู่ทางปลายฟ้า
ระวังข้าพัดติดจานโอ้ยหัน
ว่าหรอก
ปลายฟ้า
ที่เข้าฟ้าก่อนดึงรู้ป่ะนี่แวะ
เดี๋ยว ได้บ่
เออยังส่วนนี้ออกอีกนิดนึง จับได้ป่ะเนี่ยเอารถ
มีเรื่องบ่
อย่าเดือ
เอา
โอเค
ขึ้นป่ะนี่
นี่ลายขนาดบาบอสนี่ฮะ
นี่
เพิ่นฝากมาให้บาบอสอีก 1,000 ยูโร
ฮะ
ดอกเดียวดอกเดียว
เนาะ
จับดอกเดียวไปก่อน
ดอกเดียว
สูงเท่านั้นใช่พอเพจนี่
สูงมันลองงูไปทางนี้มันก็อยากสูงนะ
สูงเจ้าไหม
มันเอียนชื่อ
เอ็ดเหรอวะมันจงปะ
มันสูง
โอเคไม่ต้องเอาจับตัวนั้นเนาะฮะ
พี่บ่มัน ที่มันเอียนแล้วครับดึงมาไม่ใช่นะ
เออ
เออ
แล้วดึงมันคือสูง
เอาตัวนี้ไปจับตัวนั้นปะ ลุง
ดึงโยกมาทางอันว่าจะรู้ที่ไหนดึงคน
เนาะ มาดิหามเลย
เดี๋ยวห้ามเบาๆบ่นักขนาดไหน
บ่นักปะ
ไม่โดนนะ
พี่น้อง
เครื่องของ
ไม่มาหอดแล้วแต่ว่าให้ประเทิด
นาทีแล้วเกี่ยวเข้าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยไม่ต้องห่วง
บ่เถิดยังบ่มาอยู่
เผา เดี๋ยวเรากลับมา
ไม่เสร็จงานไปลูกหลุดงองามกันอยู่ในจานดูเนาะ
เอา
ถือครับ
โอ้ยยังมืดแล้วพี่น้องเลยเนาะ
พอดีตัวนี้เนาะ
ฮะ
มันได้ผ่าบ่ตัวนี้
ฮะ
บ่อีกจังหน่อยอีก5 นาที
ยังมืดเลยนะ
แม่นเอาเดี๋ยวได้สี่ด้านเลยนะ
ฮะ ลุง
เนาะพ่อน้องแม่
เลย
ว่ากันได้พอลูกแพ้ได้
พี่ลงบ่
เมื่อยแห้งแล้ว
ปีนที่บ่ บ่วะเอาขึ้นปีนขึ้นที่นี่เป็นไงปะ
นี่บอกบนตามไม้เลยไม่กงบ่
ไปดูบางไผ่ เดี๋ยวไปยุ่งเจ้าอยู่นอกนะ
ได้อยู่บ่
ออกไปดูเบาดิ
โอเคอยู่
เออ เอา
บ่ทั้งดุมขึ้นบ่
ง่ายดีเนาะเพื่อนหลังนี้เนาะ
ลุกลุก เอานี่ขึ้นบ่
เดี๋ยวทางกระสีได้พอลุง
ทางเต็กทางนี้ทางนั้นได้ออกมานอกคืนเนี่ย
บ่ มันจะงาม
แค่นี้เนาะ
เดี๋ยว
ลูกแพทย์
ขีดหลังเสาเด้อเพเด้อ
ขี่อยู่ทางเสา
แม่โยกไปอีกเสาน่ะ
เดี๋ยว
เพิ่นบ่ปากน้ำดินี่
เอ้ย
โอเคเนาะ
น้อยนึง
เอาเลยตอกเลย
ทีมงานเริ่มสร้างบ้าน
สร้างบ้านให้บ่าวเทิดบ่
ผมอยู่เบิ่งจับก่อนเอาผ้ามาก่อน
มาเทิดกับนางใบ
มาพันเป็นแจกของนี้
แถวนั้นได้ควัดลงอีกนะต่ำกว่าหมู่
ใช่
ข่าวมันนะ
ยกขึ้นอีกปัจจะเอาจะควัดอีก
บ่ควัดขี้ดินนะ เอาไม้ค่อยลงก็ได้เนาะ
ไม่ค่อยลุงเฮ็ดค่อยลุง
คุณลุงไม่คุณลุง
แม่น
พอแพทย์บ่จักไม่ค่อยลุงวะ
เอาค่อยลานเป็นนะ
บ่ได้ได้ค่อยหลานมันน้อย
มันน้อยนะแหลม
เอาไม้คนลุงลง
ค่อยหลานมันน้อยมันงัดบ่ได้เนาะ
เป็นไรคุณลุง ตั้งเป็นเฮาเนาะ
บ่จักบ่จัก
จากเลยเอาออกมาก่อนได้คุณลุง
บ่เด็กน้อยมันงัดบ่ได้ อันนี้ไม่บ่ละลายชีวิตเดียวให้เฮ็ดค่อยลุง
ไม่คุยลุง
เอาไปจักบ่
โย่
บ่
เฮือนหลังใหญ่ขึ้นได้มันเลอะเพได้กันค่อยลุงเฮ็ดเนาะ
บ้านเฮาเนาะบ่เคยเฮ็ดบ่เคยบางเทื่อก็อาจจะเคยเฮ็ดหาแต่ว่าต่างคนต่างอื่นนะ
เอิ้นอะไรจ้ะ
พอแพทย์กำลังได้ชิปเดี๋ยวนี้
ไม่ดีเช้า
ปูเขา ดีมันแน่
ไม่ดีเช้าขึ้น
อยากนั่ง
โคตรเอาเนาะ มันเบิดเลย
โอเค
เอาแล้ว
ใส่ว่าตัวนั้น
ใส่แล้วบ่
สี่มุมไหม
ต้องตีขอบไผ่ได้ต้องตีสี่ได้
ตีขอบ ตีขอบก่อน
ได้
นั่นมันเป็นไม้ตรงมันน่ะ
แม่นเขาตีตรงใช่เลย
ก็ซองเด้จึงอยู่
ตีข้อสองยันบ่อยู่เด้พ่อลุง
มื้ออื่นแหละพ่อลุงเอาเรือจะป้ามาตัดเอาสุดมันนี่
แม่น
เอาพ่อลุงเนาะ
เพราะว่าตีสี่มุมไว้ก่อน ง่ายอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย
นอกตีในก็ได้ เอาสิส่งทั้ง
อ่า
ด้านหลัง
แม่ก็ได้ เลย ตีตุ๊กนะไปให้ คนมาเมื่อละสองตุ๊กคอยบ่ได้เมื่อจักมือ นี่ล่ะค่อยบ่เฮ็ด จะตีกระตุ๊กค่อย
โอ้บ่ได้บ่ได้อันนี้ต่ำมาดี
ได้บ่ลุง
แล้วจะงัดขึ้นลุง งัดขึ้นได้
ยกขึ้น
ไม่คุณลุงมันยกขึ้นวะ
มือหมอจึงยกระวัง
มือจะยกนะแต่ว่าตอกตัวนี้นะอยากตอกนี่ไว้นะอย่ามันล่มมันอย่างนั้นนะ อยากดึงยึดไว้สี่มุมมันนะ
นี่แต่เสาเดียวนี่มันต่ำ เสานั่นได้
ต้องรถแล้วถึงจะยกขึ้นได้น้อย
แม่น
เขาตอกแล้วเขายกขึ้นแล้วเตรียมเขาตามมันก็ได้นะ
มืดแน่พี่น้องเนาะ นี่ใช้ไปตอกบ่ลิ
ฮะ ไปแล้ว
เจ้าขายหัวแล้วก็ที่เจ้าออกที่เจ้าอัดเห็นเด้อ
โดย
เพราะว่ายันงัวลงเขา
อันนี้มันต้องบากอีกว่าพ่อลุง ได้
เขาออกไป
มันบ่ได้เด้
ของเขา
ใส่นอกบ่ใส่นะใส่นอกไปเนี่ย
บอกเขาได้
ใส่นอกไปเนี่ย
เขาจะบอก
มันอยู่นอกได้ตัวนี้นะ
แล้วยันงัวที่ขอนี่ได้ยันมันออกกลางคืนนะ
บาเอาใช้บาตัวนี้ก็ได้
เออ
บ่มีบาบ่ยังหรอก
บ่เป็นหยังตัวนี้นะ แม่ตัวนี้แล้วมันอยู่นอกแล้วปกติก็ได้ เออตัวนั้นเอาไปข้างหน้าเออเจ้ยโอเคโอเค เราเรียกเห็นข่อยอยู่ป่ะนี่
ไม่ที่แบบมันใหญ่เนาะ ได้แบบนี้เนาะ
ได้แบบไว้มันบ่แม่นถือว่า เต็มเลย
เต็มคาราเบลเนาะ
โอ้ยเต็ม
มาเบาลิ นี่เนาะ
เออได้
ส่วนทางนี้บาทลูกอีกนั่นเลยจัด ส่วนไม้มีบาท ส่วนไม้ลูกอีกนึงคนเดียว
บาไปย่อตัวได้ ย่อขึ้น
โอเค ได้นี่
ขึ้นละลายนะ
บ่ปืนนะจะยึดตาม ไม่ได้มันงัดขึ้นมาได้เด้
มันชิเหลือ เฮ้ยเจ้าเจอพลังกำนาจของค่อยลุงเนี่ยเจ้า
ไม่ใช่คุณลุงตัวนี้ตอกได้ปะ
ตอบให้ตอบ
ตอกในตอกนอกตอกนอกนอกหรอวะ
ตอบคือกัน
นอกกันหรือไม่ได้ปะในปะ
ต้องนอกคือกันใน
เอากระบะนอกแล้วแต่เก่า
นี่เคยตกในเรื่องมันตกนอก
ได้ใส่ ยาก
แล้วรู้ว่าไง
โบแล้วล็อกตอกเอายึดไว้เดี๋ยวจะมันล่มนะ ฟังนี่แต่ว่ามันนั่นนะ โอเคแล้วนะเนาะคุณลุงเนาะ
ด้านนะ
แปดบ่นี่แปด
พากันไปใส่เด้เนาะ ไปยัง อ๋อ เสาอยู่ไส
โอเคเนาะคุณลุงเนาะ นี่ล่ะตัวนี้เขาตัดเนาะตัวไหนมันเกะกะกันอะไรเนาะ
แม่นๆไม่ใช่เอาเบิ่งสังเกตเบิ่งตัวนี้มันต่ำมาเอาหยก
ตาม เฮ้ย
ไหน งามล่ะ
งามเนาะคุณลุงเนาะ
งามโอ้ย3 เมตรคูณ3 เมตรเนาะปลาตัวกว้าง
กว้างไหนนี่
โอ้ย
กว้างใหญ่พอสมควรได้เฮาอ่ะ
ไปออกแบบไว้3 เมตรคูณ3 เมตรโอ้เก่งขนาด โอ้ย3 เมตรคูณ3 เมตรเนาะ
กว้างวะ
เออกว้างเลย
เพิ่นมาเอาไม้บ่นั่นน่ะ
เสา
เพิ่นมาเอาเสาเด็กเฮาไว้ใช้พลุงกินนี่น่ะ ไปไหมไปเอาแล้วพลุงเจ้าเสื่องไว้ใช้กินนี่
เสาเจ้าบ่
ตัวนั้นไม่เฮาอ่ะตัวน่ะตัวนี้ฟังนี่ ไม่เฮาตัวน่ะเอามามื้อน่ะ ที่เดือนไม่เพิ่น ฮะ ไว้แถวใดก็ได้ผู้ลุงเลยแถวพื้นนี่ก็ได้ ดูว่าเจ้าสิถือเมื่อก็ได้ แล้วแต่เจ้า นี่ไว้นี่ก็ได้นะนี่ บ่เฮียดอกบ่มีไผเอาดอก
ไม่ จะต่างบ้านสาใบบ่าวเทิดมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง
นี่พี่น้องเนาะ ตั้งแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดี